ถ้าเดินมาจากกรุงโซลมาถึงกรุงเทพนี้ประมาณกี่วันเออห้าปี
오 년 오 년 오 년 오 년
다음에 자전거 타고 오겠습니다.
เดี๋ยววันหลังผมจะขี่จักรยานมานะคะ
약 속하 세요. 약속하세요. 약속하세요.
สัญญาเลยครับ
약속하세요.
자전거 타고
ครับ
톰 락쿤입니다.
감사합니다. 네. 어, 첸이 말한 대로 되게 어, 이 태국의 엑소엘들은 정말 함성 소리가 세계 최고인 것 같아요.
คืออย่างที่สมาชิกเราบอกนะครับ คือเสียงกรี๊ดของ EXO-L Thailand นี่คือบอกได้เลยว่าสุดยอดอันดับหนึ่งเลยอะครับ
아, 네. 네, 그리고 오늘 제가 또
ทีมที่ร้องเพลง For Life เก่งที่สุดเลยอะ
아, 네. 진짜 아까 그 디오가 혼자 솔로 무대 했을 때 어, 여러분들도 같이 따라 불러줬잖아요.
เมื่อกี้ตอนที่คุณดีโอร้องเพลง For Life อะค่ะทุกคนก็ร้องตามใช่ไหมครับ
네. 사실 원래 어, 그렇게 반응 안 하거든요.
ที่จริงคือทุกคนร้องกันไม่ค่อยดังขนาดนั้นนะครับที่อื่น
네, 그 디오의 그 클라이맥스 부분 그 따라따라따라라 하면 보통 와 이래 요.
คือปกติแล้วเวลาเวลาคุณดีโอร้องท่อนเสียงสูงแบบนั้นนะครับ คือทุกคนก็จะให้เสียงกรี๊ดอะไรแบบนี้อะครับ
근데 여러분들 어떻게 하는지 아세요?
แต่ว่า EXO-L Thailand ร้องยังไงรู้ไหมครับ
디오 씨 한번 불러주세요.
ดีโอครับร้องให้ฟังหน่อยครับท่อนเมื่อกี้
클라이맥스. 어떻게 했는데요? I mean it till the day I die. 아, 진짜 정말 노래를 참 같이 잘 부르시는 것 같아요.
ทุกคนร้องเพลงตามได้ดีมากเลยอะ
네, 진짜 오늘 오늘 공연 중에 제일 인상 깊었어요, 저는.
คือมันเป็นอะไรที่จะจดจำตลอดไปนะคะ
네. 앞으로도 저희 엑소 공연, 어, 엑소가 공연을 하면 그렇게 다 힘차게 불러주세요.
อย่าลืมนะคะ อยากให้ทุกคนสัญญาว่าทุกคนจะเชียร์กันดังขนาดนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เพื่อทุกคนนะคะ เพื่อพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ 나나 쭉쭉!
ส้มตำส้มตำ 네, 아무튼 <laughs> 태국에서 너무 큰 에너지를 받고 가는 것 같아요.
ทุกครั้งที่มานะคะทุกคนให้ energy พวกเราเยอะมากเลยอะครับ
네, 제가 굉장히 체력이 안 좋은데
ช่วงนี้ผม condition คือไม่ค่อยมีแรงอะครับ
네, 태국에서는 어, 끝까지 아주 힘내서 어, 무대를 마무리할 수 있었던 것 같아요.
แต่ว่าพอทุกคนให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะ ผมยังมี energy เยอะมากเลยนะคะ
어, 여러분들의 열, 열기 그리고 또 기다려준 그 마음 때문에 저희가 삼 회를 하게 됐잖아요.
ความรักของทุกคนนะครับ แล้วก็ใจที่ทุกคนรอคอยพวกเรามานานมากนะคะ ครั้งนี้พวกเราได้จัด สาม รอบด้วยกันนะคะ
네. 어, 다음번에 왔을 때는 조금 더 어, 많이 하고 싶어요. 여러분들과 함께.
ครั้งหน้าผมอยากจะบอกว่าอยากมีหลาย ๆ รอบมากกว่านี้อะค่ะ
네. 그리고 저희가 예전에 데뷔 초 때 이렇게 와가지고 막 예능도 나가고 막 뭐 그 리얼리티 같은 거 뭐 찍고 막 했었 잖아 요.
어, 좋아, 좋 아, 좋아, 좋아, 맞아, 맞 아.
ตอนนั้นทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าเดบิวต์แรก ๆ พวกเรามาประเทศไทยออกรายการทีวีด้วยเรียลิตี้โชว์ด้วยอะไรอย่างนี้
네. 그런 것도 이제 기회가 되면은 빨리 어, 좀 해보고 싶네요.
คือจะบอกว่าถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากออกอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
네. 어, 앞으로도 저희 EXO 어, 활.